ถือว่าหลายคนก็เฝ้ารอติดตามนะครับสถานการณ์เป็นยังไงช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีความผันผวนนะฮะแล้วก็เรื่องของราคาเนี่ยที่สุดแล้วก็สามารถกลับมายืนเหนือ 1,800 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์กันได้นะครับเพราะฉะนั้นเองหลากหลายปัจจัยครับเรื่องของการแถลงการของทางเฟดด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องของความเคลื่อนไหวแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐแล้วก็ในไทยเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับวันนี้เราตรวจสอบกับทางคุณชลทิศนวลพลับนะครับผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์จำกัดครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขึ้นมายืนเหนือแนวต้านที่ก่อนหน้านี้คุณชลทิศให้ไว้ 1,800 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วนะคะ ขึ้นไปชนสักประมาณ 1,828 แต่ว่าผ่านไปไม่ได้ เราประเมินกรอบการซื้อขายช่วงนี้ยังไงบ้างคะ
ประเมินว่าราคาทองก็คงยังอยู่ในช่วงของการ rebound อยู่นะครับก็เมื่อคืนนี้ก็เห็นที่มี คุณพาวเวลใช่ไหมท่านแถลงออกมาก็ดูดีอ่ะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าไปดูสิ่งที่ท่านพูดอ่ะก็บอกว่าจะทำ QE ต่อไปจะไม่รีบขึ้นดอกเบี้ย
ครับ
ก็เป็นไปตามที่เขาเคยพูดนะครับแต่ว่าผมก็ยังเชื่อว่าท้ายที่สุดอ่ะเขาก็ต้องเริ่มมีการลดวงเงินน่ะเพราะว่าตอนนี้เราก็เห็นข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยออกมาดีใช่ไหม <coughs> แม้ว่าบ้านเราจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
เลยคิดว่าตอนนี้ทองน่าจะยัง rebound ได้แล้วต
ค้รับ
องไปดูว่าท้ายที่สุดเนี่ยคุณพาวเวลเขาจะส่งสัญญาณชัดๆเมื่อไหร่ซึ่งถ้าให้ผมเดาใจผู้ชายผมไม่ค่อยเก่งครับ <laughs> แต่ก็ประเมินว่าแจ็คสันโฮนั่นแหละครับเดือนสิงหาคมปลายเดือนเพราะว่าประธานเฟดมักจะออกลีลาออก action ตรงนั้นนะฮะเป็นการส่งสัญญาณเพราะฉะนั้นณขณะนี้ตลาดก็คงคลายกังวลเรื่องนี้ลงได้ในระดับหนึ่งก็ราคาทองก็น่าจะปรับขึ้นไปเมื่อสักครู่พี่แพนถามกรอบเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้แนวต้านเนี่ยอยู่มาสัก 1,833 ถ้าผ่านได้เนี่ยก็จะน่าจะกลับขึ้นไปสัก 1,860 เหรียญได้ครับ
ครับทีนี้เองเนี่ยสัญญาณเรื่องของเงินเฟ้อบ้างครับรายงานกันมาเมื่อ2-3 วันก่อนเนี่ยนะฮะถือว่าปรับตัวบวกขึ้นมาค่อนข้างแรงทีเดียวไอ้นัยยะตรงนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อกับเรื่องของแรงส่งที่จะนำไปสู่เรื่องของนโยบายด้านดอกเบี้ยแล้วก็ QE เนี่ยมันจะมีผลต่อทองในด้านไหนมากกว่ากันครับ
คือเรียนอย่างนี้ครับปกติเนี่ยถ้าไม่มี QE ก่อนนะฮะถ้าไม่มี QE เนี่ยดอกเบี้ยขึ้นปุ๊บทุกคนมักจะกังวลว่าทองจะลงแต่ว่าโดยสถิติเนี่ยย้อนกลับไปดูนะฮะถ้าหากว่ามีเงินเฟ้อแล้วขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยทองจะขึ้นด้วยแต่รอบนี้มี
อืม อืม
QE ไงฮะผมก็เลยกลับไปดูเมื่อการลด
ครับ
QE ครั้งที่แล้วเนี่ยพอเฟดเขาเริ่มส่งสัญญาณลด
อืม
QE เนี่ยทองมันจะลงก่อนนะฮะผมเลยเรียนว่าอันนี้อาจจะมองเป็นแค่การ rebound ไว้ก่อนแล้วจะลงไปตราบเท่าที่เฟดเขาจะหมด
อ๋อ
QE แล้วก็จะขึ้นดอกเบี้ยอันนั้นนะฮะทองจะกลับขึ้นมาได้เร็วเพราะฉะนั้น
ครับ
เรียนว่าเรื่องของไอ้เงินเฟ้อเนี่ยมันยังเป็นประเด็นหนุนอยู่แต่ว่าตลาดจะกังวลกันว่าถ้าเกิดว่ามีเงินเฟ้อเยอะๆแล้วเขาจะลด QE เนี่ยอันนี้มันอาจจะทำให้ทองมีแรงขายกลับออกมาครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าเราประเมินสถานการณ์โควิด-19 ทั่วโลกนะตอนนี้ สายพันธุ์เดลต้ามาแรงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลทำให้ราคาทองคำนั้นพุ่งทะยานเหมือนกับช่วงปี 2019 หรือว่า 2020-21 ในช่วงที่ผ่านมาสักเท่าไหร่นะคะ เราประเมินปัจจัยนี้ต่อทิศทางของราคาทองคำยังไงบ้างคะ
เขาว่ากันว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันจะมีการ เคลื่อนไหวอยู่สัก 3 แบบสมัยก่อนเนี่ยมีเป็นตัว V shape อันนี้พี่แพนไม่ถนัดใช่ไหมU shape นะฮะสูงหน้าพี่แพนนั่นแหละฮะก็คือจะยาวแล้วค่อยขึ้นมา
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
แล้วก็มีเป็นพวก
อา
W ตัวเสื้อชาลีบราวน์ที่เคยคุยกันแต่รอบเนี้ยเขาบอกเศรษฐกิจโลกจะเป็นรูปตัว K อ่ะ
อืมฮึ
อืม
พี่ตั๊กช่วยผมทำหน่อยได้ไหมตัว K
จะขึ้นก็ขึ้น
<chuckles>
K คือว่า
จะลงก็ลงไปเลยใช่ไหม
ใช่มันจะลงมาแรงแล้วก็ขึ้นไอ้ที่มันขึ้นเนี่ยคือเศรษฐกิจประเทศใหญ่ๆนะฮะ
เออ เออ อืม
ค่ะ
แต่ว่าประเทศในเอเชียประเทศกำลังพัฒนามันจะเป็นขาตัวล่างของ
ฮึ
K ฮะมันก็บอกเป็นรูป
ครับ
อืม
ตัว K เพราะฉะนั้นไอ้รอบนี้โควิดเนี่ยที่ประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเขาคลี่คลายอ่ะมันก็อาจจะทำให้ทองขึ้นมาได้บ้างแต่ว่าในประเทศอื่นๆนะอย่างประเทศในเอเชียบ้านเราเนี่ยก็ค้าก็ขายกับจีนเยอะค้าขายกับสหรัฐก็เยอะมันก็เลยเป็นตัวถ่วงตัวนึงนั่นแหละฮะทำให้มีความกังวลกันว่าเอ๊ะไอ้โควิดที่มันแบบอาจจะดูดีขึ้นมาหรือบางประเทศยังจะดูแย่อยู่มันก็เลยจะกดดันทำให้ทองไม่ได้ขึ้นแรงเหมือนช่วงปีที่แล้วครับ
ครับ อืมครับทีนี้มาดูในบ้านเรากันบ้างนะฮะบาทไทยก็อ่อนเหลือเกินตอนนี้นะฮะรอบ13เดือนทีเดียวผลพวงต่อราคาทองคำในบ้านเรานี่จะเป็นยังไงกันบ้างฮะ
ผมก็เรียนคล้ายๆกันนะฮะคือ เศรษฐกิจบ้านเราก็เป็นรูปตัว K เหมือนกันนะมันแบ่งเป็น2ส่วนเหมือนกันนะฮะคือว่า
เออ
ค่ะ
ไอ้ K ขาขึ้นเนี่ยดูจากตลาดหุ้นนะฮะเข้าใจว่ากำไรบริษัทจดทะเบียนไตรมาสแรก
ครับ
200% โตขึ้นจากปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
อา
แต่ว่า บริษัทที่เป็นบริษัทขนาดเล็กที่อยู่นอกตลาดเนี่ยมันจะเป็น K ตัวล่างนะฮะก็คือ
ค่ะ
อุตสาหกรรมบริษัทใหญ่ๆเนี่ยจะดีแต่บริษัทซึ่งเป็นบริษัทขนาดเล็กเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะดูแบบนี้เนี่ยเงินบาทก็ถามว่าจะเป็นยังไงต่อไปตอนนี้อ่อนมาจากความกังวลนะฮะแต่ด้วยความที่ว่าเศรษฐกิจโลกฟื้นและบ้านเราส่งออกเยอะนะฮะผมเลยมองว่าตอนนี้บาทอ่อนจากความกังวลเรื่องโควิดนะครับแต่เดี๋ยวสักพักนึงพอเราเห็นเรื่องของรายงานตัวเลขส่งออกออกมาดีออกมาดีออกมาดีสักพักนึงเนี่ยมันก็จะทำให้เงินบาทพลิกกลับแข็งค่าขึ้นมาแต่ถามว่าจะกระทบกับยังไงของราคาทองเนี่ยตอนนี้ 28,200 ดูไฮรอบที่แล้วเนี่ยก็ทะลุขึ้นมาแล้วไฮรอบที่แล้วเนี่ยประมาณสัก 28,150 ตรงนั้นฮะทองราคาทอง
อืม ครับ
spot ไม่ใช่ราคานี้ฮะราคาทอง spot เนี่ยมันจะ ขึ้นไปใกล้ๆ 1,900 อ่ะเพราะฉะนั้นณขณะนี้ราคาในประเทศที่ขึ้นมาเยอะเป็นเพราะผลของค่าเงินบาทเลยเรียนว่าต้องเริ่มระวังนะฮะเพราะบาทอ่อนขึ้นมาเร็วมากนะครับอาจจะเริ่มพลิกกลับมาแข็งค่าขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก็ประเมินกันทั้งสองด้านเลยนะคะทั้งทิศทางราคาทองคำในรูปของสกุลเงินดอลลาร์แล้วก็ค่าเงินบาทด้วยเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถล็อกกำไรได้อย่างแม่นยำ
ครับก็มีหลากหลายส่วนนะฮะใครที่อยากจะป้องกันความเสี่ยงไม่อยากจะอิงกับเรื่องของเงินบาทเนี่ยก็เน้นทองสปอตไปนะฮะส่วนในบ้านเราก็ยังมีนักลงทุนรายย่อยอีกหลายส่วนนะครับมี2รูปแบบแบบนี้นะครับลองใช้ประกอบการตัดสินใจการลงทุนในช่วงนี้นะครับท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่ยังคงต้องติดตามเจ้าสายพันธุ์มาอยู่นะฮะที่กระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลกเลย
อา ค่ะ อืม อาใช่ค่ะ